อายเมค่าขออภัยค่ะที่ต้องตัดเป็น2องอีนื่องจากช่วงนี้ไม่สบายทําให้เหนื่อยแล้วก็เสียงสวดมนต์มันจะขัดเบาแล้วก็ขดอาจจะมีขาดหายไปบ้างต้องกราบขออภัยแลย้วขออนุญาตสวดต่อในอีพีสองซึ่งจะเริ่มสวดในบทสวดที่9ต่อจากอีพีที่หนึ่ง ขออนุญาตสวดต่อคัท่น 9. พุทธานุสติอิจิปิโสพะคะวอันังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณสัมปันโนสุกโตโรกวิทูอนุตรโรปุริสัมมาสาราติสัทธาเทวมนุสสานังพุทธโธพะคะวติ 10. บธรมรมานุสติสวาขาโตพะคะวาตาธมโม ันทิสิโกกาลิโกเอหิปัสโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตาโพยูหีติสิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนพระกวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระกวะโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนพระวะโตสาวกสังโฆ สามีเจปฏติปันโนพระกวมตสาวะกะสังโคญาติทังสตาริปุริสอยุคานิอัฏฐปุริสะปุคาราเอสาะพระกตสาวะกะสังโคอาหเนยโยปาห์เนยโยทัชกิเนยโยอัญชลีสลานโยอนุตรังวนญะเชตังโลกัสสติ สองสัก,กตวาสัก,กตวาพุทธตรัตนังโอสังอุตตมังวรังติหังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนะโสตินานัสันตุปทวาสเพทุกขาหูปัสเมนตุเตสัก,กตวาธรรมตรัตนังโอสังอุตมังวรังปริราหูปัสมะนัง ธรรมเตเชีนะโสตินานัสสันตุปทวาสเพพยาอุปสเมนตุเตสังกัตวาสังขารตนังโอสังอุตตมังวรังอหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตินานัสสันตุปทวาสเพโรคาอุปสเมนตุเต 13ภพระคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามะลังสวาหานังจะตุสจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกระทโยพุทธาอัทวิสตินายกาสัพเพปทิจาไมหังมัตเเตกเตมุนิสสลสราเสเสปทิตโตไมหังพุทโทธธรรมโมทวิโรจเนสังโคปทิจโตไมหังอุเรศพุณุณาการู คัทเเยเมยอนุรุธโธจะสารีปุตโตจะทัสกินีโกนทันโยปิธิภาคศสมิงโมคะลานเจะวามังเจทัสกินีสวนเนมัยหังอาสุงอนันทราหุรากัสโปจะม,มหานาโมอุพาสุงวามัสโตะเกเกสันเตปิฏิภาคศสมิงสุริโยอัปปังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงโค ุมาละกัสโปเทรโรมเหศีจิตวาชโกโสมยหังวัฒเนนิตังปฏิทานสิุณาการโรปุณโอนังคุณมาโรจะอุปาลีนันทศีวรีเทราปัญจิเมสตา,าราเตตีละกามามะเสสาสีติมหาเทราวชิตาชินา,าวกาเอตาสีติมหาเทราชิตวันโตชินโนรสา,ชา,ชา,ราสังกัตศีระเตเชนะ อังคบังเชสุสันติตาราตนางปุรัโตอาสีทัชินีเมตสุตตะกังทศชักขังปัญชตัวอาสีวามีอังคุลมาละกังคันธโมราปริตตันจะอาธานาทิสุตตะกังอากาเสชาสนังอาสีเสสาปการาสันติตาชินานานา,นาวราสังยุตา สัจปการะรังกตาวาตาปิตาที่สัญชาตาพระเระชนตุปทวาเอเสเอเสสาวิระยังยังตุอานันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชาเรชินะปัญชะละมัจฮิวิคารันตังพระฮีตาเลสทาปะเรนตรรุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิวันอิอเววตวะมโตสุขุตโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปตะวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังขานุภาเวนะชิตตันตรยโยสัทธมานุภาวะปริตโตจรารน,นิชินาปัญชาเลติ สิบทสวดพระหุงมหากาพระหงุสหสมิพินิมินตสาอุทันตังตรีมีสลังอุทิตโครเสนมารังทานาทิธรรมวิินาชิตวามุนินโทตันเตยสาวะตเตชยมังคลานิมาลาติเรกมะพิยุจิตสัพพรันติงโครัมปนาระวากมะคมัทยขังขันติสุสันตะวิินาชิตวามุนินโท ต,เตัเตสาคัตเตชมังคลาน้นาราสิลิงคชชาังอติมาตภูตังภาวะชิตจักรรมะสนิงวะสุทารุนันตังเมตามพุเสกาวิชนาชิตวามุรินโทตันเตสสาคัตเตชีมังคลาน้อุคิตตะคัตสมะติรัทสุทารุนันตังทาวันติโยชนะประทังคุิวาระวันตัง อิถีพิสังขาตะมโนจิตวามุนินโทตันเตกษาพาตตเตชัยมังคลานิจตวานะกัตถมุธดังอิวังพิพิยาจินจายะทุษาวจนังชนะจามยะมะเจสันเตนะโสมวิจนาชิตวามุนินโทตันเตกษาพาตัตเตชัยมังคลานิ จังวิหายะมะติสักจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมะนังอติอันทพูตังปัญญาปฏิชชปริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาพะเตชยมังขลานี้นันโทปน,นันทพุชคังวิพุทธังมหิตทิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทูปะเทสวิชินาจิตวามุนินโท ตามเทศสารพตุเตชยมังคลานี้ทุกขาหะคิติผู้แชเคนะสุทัตหัดถังพรม,มังวิสุทธิชุติมิตรเจ้าิาพิธานางังยานาคเทนะนิทนาชิตวามุลินโทตัมเทศสารพตุเตชยมังคลานี้เอตาปิพุทธะชยมังคะอัตคาถาโยวาจโนทนินทินสัเตมะตันที กุจวานาเนสวิจิทานิจุปัถวานิโมขังสุขังอริยอธิสมยะนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถอิตายะสัป,ปปานีนางปุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพทิมุตตะมังเอเตนะสัจะวเชนะโหตุเตเชยมังคะรัง อยันโตโพิยามูเรสักญานังนันทวิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิเชยสุเชยมังคะเลอปรราชิตปัตลังเกศีเสปริปูคะเลอภิเสกเกสภูพชานังรับปโตปโมทติสุนัขัตังสมังคลังสุภพาตังสุภุติตังสุขโนสุภุสุโตจะสุยิทังคมมจาริสุ ปัสสินังกายะกัมมังวาจากัมมังปัสสินังปัสสินังนภูกัมมังวันธิตเตปันปัสสินาปัสสินานิสัตวานะละพันติเถปัสสินีขวตุสัพพังคะนังละขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตีขวัตุเตตุสัพพังคะนังละขันตุสัพพเทวตา สัพพะสัมมาลกคาเวนะสธาโสถีพรันตุเตพรันตุสัพพังลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุคาเวนะสธาโสถีพรันตุเตสิบห้าปฏิทานะคาถา,คา <c oughs> ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปสเคเรโพธิเคเตหิงตหิงต,ตาธรรมธาเนนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกรรณเตทวิหารมัทะเลเทราปัญจมัชชานวากาจะพิสโวสารามิกาธานปฏิอุปสกา ขามาจากเทสานิขามาจากอิสาสป,ปานะภูตาสุสกิตาพรตุเตชาลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสชะตา,า,าสังเสชะชาตาอัทโวปะมปะปะปาติชานิยานิสัง ธรรมะวังปฏิจเตสเพปิทุกขสาสะโรนตุสังขยังทาตุจิรังตสังมมธรรมโมธรรมัทราจะอุปุคลาสังคโคโหตุสมะโคนตัตตทายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธโม,มสเพปิธรรมาจาริโน พุทิสัมปาปุเนยมามา,มาธมารรมเมอริยปะเวทิตาปสัสน,นาโหตุสเศปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสตุพุทธิภาวายะสตานังสมิธังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะครัตอัตรขังอัตรชังนิจังรักขันติปุตะกรงเอวังธรรมราชาโนปชังรักขันตุสภะสภะทา,ส,าสิบหกเทว,เทว,เทวตาอุยโยชนะสถา,ขา ทุกขปตาจะนิทุกขาอายภัตาจะนิพยาโลกัปปตาจะนิโสกาโหตุสเพปิปานิโนเอตตวาจะอหหัมเพหิสัมพตังบุญญะสัมปทังสเพเทวามุุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัธยา สีลังและขันตุสัพพทาภาวนาอรริตาโหนตุขันฉันตุเทวตตาคตาสิบเจ็ดสุมังละคาคาโหตุสัพพังสุมังคลังและขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุคาเวนะโสธีโหนตุนิรันตังโหตุสัพพังสุมังคลังและขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะสดทีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังขลังระคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดทีโหนตุนิรันตรังสเพพุทธาพระลับปตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสพโสสภาพุทธาพระปตาปฏิการนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสพโสสภาพุทธาพระปตาปฏิการนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสพโสสเพพุทธาพระปตาปฏิการนันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะและคังพันธามิสภโสสัพเพพุธาภรปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะและคังพันธามิสพโสสัพเพพุธาภรปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพันธามิสพโส สัพเพพุทธาพภรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสุโสสัพเพพุทธาพภรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสุโศสัพเพพุทธา a ภรัพปตา ปัเิกานั้นจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตเชนะรัขังพันธาวิสพสะโส อนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชารัตนาตา์ใจด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่พระพเจ้าขอให้คนจากทุกไคยทั้งปวงขอให้พระพเจ้าเจริญท้งทางโลกและทางธรรมขอสุขิปเทวดทั้งหลายปรดอรนวนบุญราในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่อ อันโมทานาขอได้โปรดอนุอพรรให้แก่ข้าพเจ้าแต่ว,วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญร่ายครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ามจึงสร้างขึ้นแค่เปลี่ยงด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินสาธุกอรดีใสใเม